ยังอยู่กับสวัสดีอาเซียน plus นะคะกับคุณมิ้นท์คุณกระแตแล้วก็พลอยค่ะ ช่วงนี้อย่างที่ทิ้งท้ายเอาไว้ช่วงที่แล้วจะพาไปดูประมวลกันหน่อยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แน่นอนว่ากระทบหนักกันทั่วโลกหลายประเทศอาเซียนของเราที่เป็นประเทศท่องเที่ยวก็กระทบหนักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ในขณะที่มีการกระจายวัคซีนไปทั่วค่ะ ก็ต้องเตรียมรับมือกับสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดเป็นสายพันธุ์ใหม่ เพราะฉะนั้นโควิด สิบเก้า ที่หลายๆ คนคาดหวังว่าจะให้ดีขึ้นไม่ง่ายเลยค่ะพาคุณผู้ชมไปประมวลครึ่งปีแรกของปีนี้กันนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในแต่ละประเทศอาเซียนและทั่วโลกเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่โควิด สิบเก้า แขกที่ไม่ได้รับเชิญยังอยู่กับผู้คนในทุกหนแห่งทั่วโลก ถึงแม้จะมีความพยายามในการยับยั้งการแพร่ระบาดอย่างสุดความสามารถ ทั้งในแง่ของมาตรการการล็อกดาวน์หรือการปิดประเทศ การรับมือด้วยการปฏิบัติตัวรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า New Normal บางประเทศที่สถานการณ์ดูเหมือนว่าดีขึ้น แต่ก็ต้องวนกลับมาเจอกับการระบาดในระลอกใหม่อยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนที่ผลิตมาด้วยความหวังว่าจะทำให้โควิดสิ้นสุดลงแต่ก็ดูเหมือนว่าวันนั้นจะมาถึงช้ากว่าที่ทุกคนคิด เจาะลึกภาพรวมทั้งอาเซียนและประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนและสหรัฐ ตอนนี้เริ่มมีการกระจายวัคซีนไปอย่างทั่วถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พาคุณผู้ชมเปิดตัวเลขการฉีดวัคซีนของแต่ละประเทศกันก่อน นี่เป็นข้อมูลที่มีการรวบรวมตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดย Johns Hopkins University ทั่วโลกมีผู้ได้รับวัคซีนแล้วทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านกว่าคน ประเทศที่มีสัดส่วนการฉีดวัคซีนมากที่สุดในโลกก็คือประเทศจีน โดยตัวเลขผู้ได้รับวัคซีนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคน รองลงมาคือสหรัฐอเมริกาที่มีอัตราของผู้ได้รับวัคซีนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าคน ถ้าโฟกัสเฉพาะในประเทศอาเซียนที่มีข้อมูลเรียงตามจำนวนประเทศที่ได้รับวัคซีนมากที่สุด อันดับหนึ่งคือฟิลิปปินส์มีผู้ได้รับวัคซีนแล้ว เก้าล้านห้าแสนกว่าคน ต่อด้วยประเทศไทย แปดล้านเก้าแสนกว่าคน มาเลเซีย เจ็ดล้านคน กัมพูชา หกล้านหกแสนคน สิงคโปร์ ห้าล้านคน เวียดนาม สามล้านคน และปิดท้ายที่สปป.ลาว หนึ่งล้านสองแสนคน ทั้งนี้ ถ้าเปรียบเทียบอัตราส่วนประชากร ประเทศสิงคโปร์ถือว่ามีการฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมทั้งประเทศมากที่สุด เพราะฉีดวัคซีนให้ประชาชนครบทั้งสองเข็มไปแล้วกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ฉีดวัคซีนเข็มแรกก็มีอัตราเกินครึ่งของประชากรทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าตัวเลขการฉีดวัคซีนในหลายพื้นที่มีแนวโน้มทั่วถึงมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันความท้าทายระหว่างที่มีการกระจายวัคซีนก็คือความรวดเร็วของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียนั่นเอง สายพันธุ์นี้เริ่มมีการแพร่ระบาดมาเป็นเวลาเกือบ สอง เดือนแล้ว หลังจากที่องค์การอนามัยโลกออกมาประกาศว่าโควิดสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล ที่ตอนนี้เริ่มกระจายไปในประเทศต่างๆเป็นวงกว้าง โดยจากข้อมูลล่าสุด สายพันธุ์เดลต้ากระจายไปแล้วใน เก้าสิบสอง ประเทศ ความน่ากลัวของสายพันธุ์เดลต้าคือการแพร่กระจายอย่างว่องไว มีอัตราการแพร่เชื้อเร็วกว่าสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และประเทศที่พบการแพร่ระบาดของสายพันธุ์นี้มักควบคุมอัตราการติดเชื้อได้ยาก ซึ่งสอดคล้องกับ The Guardian ที่รายงานว่าหลายประเทศก่อนหน้านี้ใกล้จะสามารถคุมโควิดได้แล้ว กำลังเผชิญกับการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งนอกจากทำให้การควบคุมโควิด สิบเก้า ไม่สำเร็จแล้วยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกด้วย อย่างประเทศอิสราเอลที่มีการฉีดวัคซีนให้ประชาชนครบโดสแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังต้องออกประกาศให้ผู้คนกลับมาใส่แมสอีกครั้ง เพราะโดนโควิดสายพันธุ์เดลต้าเล่นงาน ส่วนประเทศออสเตรเลียที่ก่อนหน้านี้ไม่นานคุมโควิดได้ดีเยี่ยม หรือเรียกได้ว่าเอาอยู่แล้ว ก็ต้องกลับมาล็อกดาวน์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หลังจากพบการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้า ขณะที่สหรัฐอเมริกาพบว่ามีผู้ป่วยใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ ส่วนอังกฤษพบว่ามีผู้ติดเชื้อในวันเดียวมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน มากที่สุดในรอบ ห้า เดือน ซึ่งพบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า และเป็นการพบผู้ติดเชื้อถึงแสนคนภายใน หนึ่ง สัปดาห์ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศโซนยุโรปอย่างเยอรมนี นายกอังเกลาเมเคิลออกมาประกาศ เตือนว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้ากำลังจะระบาดหนัก และคาดว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ผู้ติดเชื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในประเทศจะเป็นการติดเชื้อสายพันธุ์นี้ ประเทศในแถบเอเชียและอาเซียนก็น่ากังวลไม่แพ้กันค่ะ อย่างประเทศไทยเราเองก็พบว่าสายพันธุ์เดลต้าระบาดไปแล้ว ยี่สิบห้า จังหวัด โดยคิดเป็นการแพร่ระบาด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขอาจจะดูน้อย แต่ด้วยจุดเด่นของสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่กระจายได้เร็ว มีแนวโน้มสูงมากที่ต่อไปสายพันธุ์นี้อาจจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักในการแพร่ระบาดในบ้านเรา ขณะที่อินโดนีเซียก็กำลังโดนโควิดสายพันธุ์นี้เล่นงานอย่างหนัก โดยข้อมูลจากรอยเตอร์ระบุนะคะว่าเมืองจาการ์ตาหนึ่งในเมืองใหญ่ของอินโดนีเซีย ประสบปัญหายอดติดเชื้อโควิดพุ่งสูง ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน เตียงโรงพยาบาลในกรุงจาการ์ตาเต็มไปด้วยผู้ป่วยโควิด จนใกล้เต็มศักยภาพ และทางการเชื่อว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การแพร่ระบาดสูงขนาดนี้มาจากสายพันธุ์เดลต้า โดยที่อินโดนีเซียมีผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ สอง ล้านรายไปแล้ว ส่วนกัมพูชานายกฮุนเซนก็เพิ่งออกมาตรการคุมเข้ม ป้องกันโควิดสายพันธุ์นี้ หลังจากที่พบการแพร่ระบาดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากการเฝ้าระวังสายพันธุ์เดลต้าแล้วอีกหนึ่งความท้าทายที่เป็นโจทย์ยากในการจัดการกับโควิด นั่นก็คือการรับมือทางด้านสาธารณสุข ที่ตอนนี้ปรากฏว่าหลายประเทศเจอวิกฤตในการรักษาผู้ป่วยโควิด ยิ่งจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้น การรองรับการรักษาในสถานพยาบาลก็ตึงเครียดมากขึ้น หลายประเทศต้องเจอกับการสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พาคุณผู้ชมไปเปิดตัวเลขจากเว็บไซต์ our world in data dot org ที่แสดงกราฟเฉลี่ยของผู้ที่ติดเชื้อในช่วงที่ผ่านมา ผู้ติดโควิดรายวันต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน พบว่าไทยมีผู้ติดเชื้อเฉลี่ย ห้าสิบแปดจุดสี่สาม คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนค่ะ ตัวเลขนี้ถือว่าน่ากังวลมาก เพราะว่าอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อ หนึ่ง ล้านคนตอนนี้ ถือว่าไทยสูงกว่าประเทศอินเดีย สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกนี้ไปแล้ว และผู้ป่วยอาการหนักในไทยก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นสถานการณ์โดยรวมทั่วโลกและในอาเซียนตอนนี้ บอกได้เลยนะคะว่าการควบคุมโควิดไม่ใช่เรื่องง่ายดายอย่างที่หลายประเทศคาดหวัง ยอดผู้ติดเชื้อที่สะสมต่อเนื่องมุ่งหน้าสู่หลัก สองร้อย ล้าน ความหวังเดียวที่ยังพอมีวัคซีนก็ยังพึ่งพาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอกับสายพันธุ์เดลต้า สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้คือการป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้เราและคนที่เรารักกลายเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโลกใบนี้